หมูแดงก็ต้องสีแดงถูกไหมคะ เครื่องปรุงแรกที่ป้าป้อมจะใช้นี่เลยค่ะ ซอสแดง เขาจะแบ่งใส่ถุงขายเนี่ยครึ่งกิโลหนึ่งกิโล เราเอามาเก็บไว้ได้ จำได้ไหมว่าป้าป้อมใช้ทำอะไรไปบ้าง หมี่กะทิก็ได้ค่ะ ผัดหมี่อะไรที่ออกสีแดง นี่ก็คือประมาณซอสเย็นตาโฟ คือฐานที่เขาเอาไปปรุงรสเป็นซอสเย็นตาโฟนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีรสชาติของเขาเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆแล้วแต่เจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาปรับเอง ป้าป้อมใช้ซอสแดงประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ บางเจ้านะคะ เขาเรียกหมูแดงแต่เขาทำเป็นเหมือนหมูย่างซีอิ๊วค่ะ บางเจ้าไม่ใช้ซอสแดงแต่ผสมสีผสมอาหารสีแดงลงไปด้วยค่ะ ป้าป้อมใส่ซอสแดงนะคะ แล้วป้าป้อมก็จะใส่ซอสหอยนางรมเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ซอสถั่วเหลืองปรุงรสนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ เหล้าจีนนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดง สองช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ อาจจะมีความสงสัยว่าก็หมูมีติดมันแล้วจะใส่น้ำมันพืชทำไม ถ้าไม่ใส่น้ำมันพืช หมูจะไม่สวยไม่ขึ้นเงาค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่คนมักจะไม่รู้แล้วไม่ใส่ก็คือต้นหอม ป้าป้อมใช้ต้นหอมทั้งต้นเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ก่อนที่จะใส่หมู เราบีบขยำต้นหอมกับซอสต่างๆให้เขาเข้าให้กลิ่นเขาออกก่อนค่ะ ป้าป้อมเล่นบีบจนต้นหอมช้ำเลย น้ำตาลทรายแดงบางท่านนะคะ อาจจะเจอแบบเป็นก้อนบ้างก็ให้เขาละลายซะหน่อยหนึ่ง เข้ากันแล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ